ทุกคนบอกเลยว่าวันนี้มีความสุขมากๆที่ได้มาร่วมโครงการด้วยกัน
ใครมีโอกาสก็มาร่วมกับโครงการนี้แล้วกันนะครับ
สร้างความประทับใจมากกว่า สิบห้า ปีแล้วสำหรับกิจกรรมเยาวชนที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุด มีเยาวชนผ่านโครงการแล้วมากกว่า สามพันสองร้อย ครอบครัว โครงการ Truvisions toyota Junior Go-kart Training สองพันสิบหก กิจกรรมที่น้อง ๆ จะได้สนุกกับการเรียนรู้การขับขี่รถคาร์ทที่ถูกวิธีกฎจราจรและความปลอดภัยไปพร้อม ๆ กัน ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ ๆ และทำกิจกรรมกับพี่ ๆ ศิลปิน สร้างความสามัคคีอีกด้วย
ก็ดูเขามีความสุขขึ้นนะครับ แล้วก็ดูมีความกล้าแสดงออก
น้องก็จะมีเรื่องความปลอดภัย ความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็การให้อภัย
การรับสมัครน้องๆ มีอายุ แปดถึงสิบเอ็ด ปี เปิดรับสมัครวันเสาร์ที่ สิบเก้า และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุม สอง ชั้น อาคารจอดรถใหม่ อาคารทิปโก้พระราม หก น้องๆ รับไปเลย ชุดสูทนักขับ หมวกนิรภัย เสื้อทีเชิ้ต หมวกแก๊ป อาหารกลางวันทั้ง สอง วัน และใบประกาศนียบัตร สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า อีกหนึ่งโครงการดีๆ จาก True Vision